อัญมณีทองแห่งโกสัมพีนคร ขนมไข่แมงดา โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสัมพีนคร ณ ริมฝั่งแม่น้ำปิง จังหวัดกำแพงเพชร ดินแดนที่ลมหายใจของวัฒนธรรมไทยยังคงเต้นเป็นจังหวะ ขนมไข่แมงดา สันนิษฐานว่าเป็นของว่างชาววังโบราณ เพื่อใช้ต้อนรับแขกผู้มาเยือนตามพระตำหนัก วันนี้ภูมิปัญญานี้ถูกส่งต่อมายังศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสัมพีนคร ได้อนุรักษ์และสร้างอาชีพในชุมชน หัวใจเริ่มต้นที่ไข่เป็ดสดสิบฟอง น้ำตาล และใบเตยหอม เรียบง่ายแต่ต้องพิถีพิถัน ขั้นตอนแรกคือการล้างไข่ให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง ค่อยๆตอกและแยกไข่แดงออก ระวังอย่าให้ไข่ขาวปน เพื่อความสวยงามของสีขนม นำไข่แดงมากรองผ่านผ้าขาวบาง เพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสที่เนียนละเอียด และระวังไม่ให้โดนลม ตั้งกระทะทองเหลือง ใส่น้ำตาลและน้ำอย่างละห้าร้อยกรัม พร้อมใบเตยหอม มอบกลิ่นอายชาววัง เตรียมกรวยใบตองเย็บให้แน่น อุปกรณ์จากธรรมชาติที่ช่วยสร้างรูปทรงของหยาดทอง เมื่อน้ำเชื่อมตั้งยอด ค่อยๆหยดไข่ลงไปทีละนิด อย่าให้เป็นสาย ทิ้งไว้ให้สุกเป็นเม็ดกลม เทน้ำสะอาดลงไปเล็กน้อย เพื่อลดความร้อน ก่อนช้อนเม็ดขนมไปพักในน้ำเชื่อมใส เพื่อให้เงางาม นี่คือความภูมิใจของชาวโกสัมพีนคร ขนมไข่แมงดา อัญมณีที่กินได้แห่งจังหวัดกำแพงเพชร